สำหรับคลิปนี้สิพามาฮู้จักกับนางเอกหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกผู้หนึ่ง มีบทบาทโดดเด่นในเทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าการร้อง การรำ หรือการแสดงอิหยังต่างๆ ที่โดดเด่นที่สุดก็คือช่วงการแสดงหมอลำซิ่ง เอิ้นว่ากล้าเล่นกล้าแสดง เอิ้นว่าศิลปินขี้ดื้อ อริษา เสียงใส สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่โดดเด่นเทิงเวทีการแสดงรถแห่เต้ยเสด็จของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และการแสดงช่วงหมอลำซิ่งคู่กับอรัญชัย สอนศิลป์ ถ้าคู่นี้จับกันเมื่อใดคือว่าห้าวม่วนเทิงเวที ฉายาหมอลำขี้ดื้อ ก็เข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ดน แต่ว่าบทบาทการแสดงบนเวที ความห้าวความจ้าว จนแฟนๆ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอิ้นว่าหมอลำขี้ดื้อ มาเบิ่งบางช่วงบางตอนของอริษาเสียงใสเป็นจั่งใด มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
ซิ่งแบบไหน จะเอาซิ่งไวๆ หรือเอาซิ่งพอดี เชิญครับ เชิญเข้ามาใน เชิญครับ เชิญ หรือชอบกลอนศิลป์กลอนทาน พี่น้องซื้อบัตรเข้ามามื้อนี้ถือว่าเป็นเจ้าภาพเบิดสู่คนครับผม
เจ้าภาพก็ นางเดือเด้อ เด้อนางเดือ เสื้อดำ เสื้อดำ
โอ้โห
ขอบคุณแดนเซอร์สาวสวยด้วยนะคะ ขอเสียง FC รถแห่และพรต้อยเสดิร์ดหน่อยแล้ว นี่แหละเจ้าภาพผู้ต่อไป คืนนี้มีหมอลำในคุณคำนี้มีงาน เจ้าภาพจ้างเงินตั้งบาทให้ก็จัดกันมากล่อมแฟน พวกเราล้วนมันยินฟังเสียงพิณและเสียงแคน สานบ้านเมืองแมนแฟนเจ้าแฟนจากเสนา ของเก่าเอามาพัฒนาจากก่อนธรรมดาเป็นจังหวะเราจะเข้าไว้ พร้อมการพัฒนา เด้อคุณค่าศรัทธาน้อยใหญ่วัฒนธรรมไทยพากันยึดมั่นเอาไว้อย่าไปไล่ จ้างหมอลำนี้ก็แปลว่าไรสู้ซอยอนุรักษ์คนอีสานคนฮักแบบอีสานเฮาไว้ จ้างหมอลำประเภทใดก็ได้ ลำขวัญลำเพลินลำซิ่งลำโม หรือว่าไรซอยสู้ศิลปินพื้นบ้านประสานสร้างสิ่งดี อาเจ้านี่ยิบยกฟังหมอลำคู่ต่อไปได้เนาะ
สานต่อกับไอ้ไส้ครับ พี่เข็มกมลชัย
อีกคนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีบทบาทโดดเด่นเทิงเวทีช่วงหมอลำซิ่ง ช่วงห้าวๆ เจ้าๆ บ่ว่าแต่ช่วงหมอลำซิ่ง ก็มีช่วงของการลำเพลิน ก็ยังมีบทบาทอยู่เทิงเวทีอยู่ บ้านแพงก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าศิลปินคนนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมีผลงานอิหยังใหม่ๆ ให้เฮามารับชมรับฟังกัน เป็นกำลังใจให้ ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ